ปัญหาวิชาวินัยบัญญัติ นักธรรมชั้นเอก สอบในสนามหลวง วันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อที่หนึ่ง มูลเหตุที่ทำให้เกิดสังฆกรรมมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบมีสองอย่างคือ หนึ่ง มีภิกษุบริษัทเพิ่มจำนวนมากขึ้น สอง มีพระพุทธประสงค์เพื่อให้สงฆ์เป็นใหญ่ในการบริหารหมู่คณะ ต่อไปข้อที่สอง ญัตติและอนุสาวนาหมายถึงอะไร อนุสาวนามีใช้ในสังฆกรรมอะไรบ้าง ตอบ ญัตติ หมายถึง คำผะเดียงสงฆ์ อนุสาวนา หมายถึง คำประกาศคำปรึกษาและข้อตกลงของสงฆ์ มีใช้ในสองสังฆกรรมคือ หนึ่ง ญัตติทุติยกรรม สอง ญัตติจตุตถกรรม ข้อที่สาม การทักนิมิตในทิศทั้งแปดนั้น ทักทิศละหน ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุไร จงเขียนคำทักนิมิตในทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาดู ตอบ ไม่ถูกต้อง ตอบไม่ถูกต้อง ที่ถูกต้องนั้นเมื่อเริ่มต้นทักนิมิตในทิศบูรพาแล้วทักมาโดยลำดับจนถึงนิมิตสุดท้าย แล้วต้องทักนิมิตในทิศบูรพาซ้ำอีก คำทักนิมิตในทิศตะวันออกเฉียงเหนือว่าดังนี้ อุตรายะ อนุทิสายะ กิงนิมิตตัง ข้อที่สี่ คำว่าเจ้าอธิการในพระวินัยหมายถึงใคร มีกี่แผนกอะไรบ้าง ตอบ หมายถึงภิกษุที่สงฆ์สมมติให้เป็นเจ้าหน้าที่ทำกิจการของสงฆ์ มีห้าแผนกคือ หนึ่ง เจ้าอธิการแห่งจีวร สอง เจ้าอธิการแห่งอาหาร สาม เจ้าอธิการแห่งเสนาสนะ สี่ เจ้าอธิการแห่งอาราม ห้า เจ้าอธิการแห่งคลัง ข้อที่ห้า กรานกฐินได้แก่การทำอย่างไร จงเขียนคำอนุโมทนากฐินมาดู ตอบ ได้แก่ เมื่อมีผ้าเกิดขึ้นแก่สงฆ์ในเดือนท้ายฤดู พอจะทำเป็นไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งได้ สงฆ์พร้อมใจกันยกให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งผู้เหมาะสม ภิกษุผู้ได้รับผ้านั้นทำ ภิกษุผู้ได้รับผ้านั้นนำไปทำเป็นจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ให้แล้วเสร็จในวันนั้น แล้วมาบอกแก่ภิกษุผู้ยกผ้านั้นให้เพื่ออนุโมทนา ภิกษุเหล่านั้นอนุโมทนา ทั้งหมดนี้คือการกฐิน คำว่าอนุโมทนากฐิน ว่า อัตถตัง ภันเต สังฆัสสะกฐินัง ธัมมิโก กฐินะ กฐินัตถาโร อนุโมทามิ ข้อที่หก การบอกนิสัยสี่และอก อกรณียะสี่ บอกในเวลาใดและใครเป็นผู้บอก ตอบ ท่านให้บอกในลำดับแห่งอุปสมบทแล้ว ห้ามไม่ให้บอกก่อนหน้าอุปสมบท อุปัชฌายะบอกก็ได้ กรรมวาจาจารย์หรืออนุสาวนาจารย์บอกก็ได้ ข้อเจ็ด อนุวาทาธิกรณ์คืออะไร เมื่อเกิดขึ้นใครต้องขวนขวายเพื่อระงับ หากปล่อยไว้จะเกิดผลเสียอย่างไร ตอบ คือการโจษกันด้วยอาบัตินั้นๆ ภิกษุผู้เป็นประธานสงฆ์พึงขวนขวายรีบระงับ หากไม่รีบระงับจะทำให้เสียศีลสามัญญตาและเสียสามัคคี เป็นทางแตกเป็นนานาสังวาส เป็นทางแตกเป็นนานาสังวาส ข้อแปด ในทางพระวินัยการคว่ำบาตรหมายถึงอะไร และจะหงายบาตรได้เมื่อไร ตอบ หมายถึง การไม่ให้คบหาสมาคมด้วยลักษณะสามประการคือ หนึ่ง ไม่รับบิณฑบาตของเขา สอง ไม่รับนิมนต์ของเขา สาม ไม่รับไทยธรรมของเขา เมื่อผู้ถูกคว่ำบาตรนั้นแล้ว เมื่อผู้ถูกคว่ำบาตรนั้นเลิกกล่าวติเตียนพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นต้นนั้นแล้ว กลับประพฤติดี พึงหงายบาตรแก่เขาได้ พระราชบัญญัติ ข้อที่เก้า องค์กรปกครองคณะสงฆ์สูงสุด เรียกว่าอะไร มีกำหนดองค์ประกอบไว้อย่างไรบ้าง ตอบ เรียกว่า มหาเถรสมาคม มีกำหนดองค์ประกอบไว้ดังนี้ สมเด็จพระสังฆราชทรงดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการ โดยตำแหน่ง สมเด็จพระราชาคณะทุกรูป เป็นกรรมการ โดยตำแหน่ง และพระราชาคณะ ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งมีจำนวนไม่เกิน สิบสอง รูป เป็นกรรมการ ข้อที่สิบ ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์หรือคณะสงฆ์อื่น อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือความแตกแยกมีโทษอย่างไร ตอบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ